คนทาพิธีกรรมกับอาจารย์ร้อยคนหวังความสาเร็จในชีวิตฝกหวังความร่ํารวยการได้โชคได้ลาบซึ่งเขาได้หรือเปล่าไม่รู้ดิฉันไม่ทราบแต่คนที่ได้แน่ๆทุกครั้งจากการทําพิธีกรรมของคนคืออาจารย์เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอาจารย์ต้องได้แล้วไม่รู้ได้เท่าไหร่ไม่รู้คนอื่นต้องรอแต่อาจารย์ไม่ต้องรอเลยอาจารย์ได้ทันทีจากการทําพิธีกรรมค่ะคนรวยคนสําเร็จก่อนเพื่อนเลยคืออาจารย์ค่ะฉะนั้นอาจารย์ไม่ได้พูดในฐานะของคนที่มีความเชื่ออย่างเดียวแต่อาจารย์กําลังพูดในฐานะของคนที่ได้รับประโยชน์โดยตรงจากเรื่องนี้ค่ะ ที่อาจารย์บอกว่าความสุขของแต่ละคนไม่ไม่เหมือนกันใช่อาจารย์พูดถูกแต่อาจารย์จะเอาเรื่องการมูไปเปรียบเทียบกับเรื่องของกีฬาไม่ได้ค่ะเพราะคนออกกําลังกายเพ็นผลเชิงประจักษ์ได้นะคะเล่นกีฬามีทักษะมีความสามารถที่มากขึ้นเป็นผลเชิงประจักษ์ที่เห็นได้คนซ้อมบอลทุกวันเก่งบอลค่ะคนซ้อมบอลเล,ทเล,ทเลท่ทุกวันวันเล่ทุกวันเก่งวันเล่ค่ะเขาซื้อเหล้า,ขาเขาได้ดื่มเหล้านะครับเขาซื้อเบียร์เขาได้ดื่มเบียร์ค่ะคนหลายคนที่เข้าหาอาจารย์เองเขาไม่ได้เข้าหาเพราะต้องการให้อาจารย์ให้ความสุขกับเขานะคะ คนร้อยคนคนร้อยทั้งร้อยที่ไปหมู่ต้องการผลคือความสาเร็จค่ะคนฝากดวงกับอาจารย์ต้องการความสาเร็จค่ะยิ่งอาจารย์ไปอัดคลิปแล้วบอกว่านี่ลูกศิษย์อาจารย์คนหนึ่งเพิ่งถูกลอตเตอรี่หรือจะที่อค่ะดิฉันเห็นในทิกเกอได้ผลคือความสําเร็จจากการทําพิธีกรรมของอาจารย์มาอวดอ้างแบบนี้มันก็คือการโฆษณาชวนเชื่อเพื่อให้คนเชื่อว่าถ้ามาทําพิธีกรรมกับอาจารย์คือได้แน่จะมาชวนทุกคนคุยนะคะเพิ่มเติมนิดนึงนิดนึงจริงๆนะคะจากรายการโหนกระแสวันนี้เออทุกคนก็คงได้ดูเหมือนกับดิฉันนะเนาะก็ค มานั่งในรายการนะคะแล้วก็สอบถามไปเด็นเรื่องดรามา่าทั้งหมดที่มีคนกล่าวถึงอาจารย์นะคะวิาพากิจันกันในโซเชียลเรื่องฝากดวงเอ่ยล้างดวงเอ่ยหรือพิธีกรรมอะไรใดๆต่างๆที่อาจารย์ได้ทํามานะคะก็อ่ะเรื่องราวทั้งหมดในรายการก็ไปตามดูย้อนหลังกันเองนะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูแต่สําหรับดิฉันดิฉันมีประเด็นนะคะที่อยากชวนทุกคนมองต่อนะคะหรือคิดต่อหรือพูดต่อ เป็นเกี่ยวกับคําพูดของอาจารย์เอกแล้วกันนะคะที่พี่หนุ่มอาจจะเปิดโอกาสให้อาจารย์เอได้พูดทิ้งท้ายในรายการน,นะคะอยากจะฝากอะไรใดๆถึงท่านผู้ชมนะคะทั้งคนที่เชื่อและคนที่ไม่เชื่อทั้งคนที่ศรัทธาและไม่ศรัทธานะคะซึ่งมันมีประโยคทิ้งท้ายของอาจารย์เอ่ที่ดิฉันรู้สึกว่าถ้าฟังแบบผิวเผินเลยนะฟังแบบผิวเผินไม่คิดอะไรมากและไม่คิดต่อคือฟังแล้วก็แบบหลับตาฟังเคิมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเห็นด้วยกับที่อาจารย์เอแกพูดและทิ้งท้ายในรายการซึ่งดิฉันก็มั่นใจว่าคนระดับอาจารย์เอก็คงเป็นคนที่มีวาทศิลป์และจิตวิทยาดีในระดับหนึ่งในการที่จะพูดน,นะครับไม่งั้นเขาคงไม่มีคนนับถือและศรัทธาเขาก็จํานวนไม่น้อยนะดิฉันบอกก่อนก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มีกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาที่ ที่นับถือเขาศรัทธาเขาอ่ะส่วนใครจะนับถือใครจะศรัทธาถ้าเป็นชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปดิฉันคงไม่ไดไม้มีปัญหาอะไรด้วยนะคะถ้าไม่เห็นด้วยหรือถ้ามีคนมาถามดิฉันดิฉันก็อาจจะแค่ตอบในฐานะของดิฉันนะแต่ถ้าเป็นอาจารย์เอดิฉันอาจจะพูดถึงแกเยอะหน่อยเพราะดิฉันรู้สึกว่าแกอยู่ในฐานะที่ตั้งตัวเป็นอาจารย์ของผู้คนแล้วก็เป็นตัวแทนในการทําพิธีกรรมซึ่งเป็นพิธีกรรมที่ อะไรอ่ะมันไม่ใช่เป็นพิธีกรรมที่ทําให้ปากทําให้ตีเนาะเป็นพิธีกรรมที่มันเป็นที่มาของผลประโยชน์อันมหาศาลดิฉันขอขอใช้คํานี้ก็แล้วกันน,นะคะและผลประโยชน์ของมหาศาลอันมหาศาลเนี้ยก็ไม่ได้ไปที่ไหนเข้าตัวอาจารย์เอเองนะคะจากการปล่อยให้เท่าวัตถุมงคลก็ดีหรือการทาพิธีกรรมใดๆต่างๆก็ดีไม่ว่าเรื่องการปรับฐานดวงฝากดวงล้างดวงเอออะไรกัน เปลี่ยนเบอร์มือถือเยอะแยะมากมายซึ่งแต่ละแพ็กเกจเรียกว่า,างี้แล้วกันแต่ละแพ็กเกจราคาก็สูงริบลรวดิฉันบอกเลยถ้าคุณเพิ่งมารู้จักอาจารย์เอช่วงหลังเรื่องที่เขาฝากดวง9 9 9บาทเนี่ยถือว่าถูกมากนะคะแต่ถ้าคุณรู้จักเขาในเวอร์ชั่นเมื่อประมาณสักกี่ปีมาแล้วอะสามสี่ปีมาแล้วมั้งถ้าคุณเห็นแพ็กเกจต่างๆก่อนหน้านี้นะคะคุณจะร้องว้าวเลยเพราะว่าราคามันสูงกว่านี้มากนะคะเอออย่างกับปับฐานดวงอย่างเงี้ยฐานดวงใหญ่เออ9,999บาท เปลี่ยนเบอร์มือถือบางทีมีราคาหลักหมื่นนะคะแล้วหลายหมื่นด้วยเพราะว่าวันนี้ดิฉันเห็นคนคอมเมนต์ในรายการโหนกระแสเลยนะคะที่จริงอย่างไรไม่ทราบนะคะก็ประมาณ6กหมื่นนะคะแล้วก็มีคนส่งข้อมูลมาให้ดิฉันด้วยทางอินบ็อกซ์นะคะว่าก็เคยจองคิวดูดวงกับอาจารย์เหมือนกันนะคะต้องดูดวงก่อนนะคะต้องจองคิวดูดวงก่อนพออาจารย์ดูดวงแล้วอาจารย์ก็จะเลือกเลขให้นะคะมัน,นจะมีแอดมินตอบกลับนะคะแต่ว่าบางเอิญว่าพี่คนนี้น่าจะเงินไม่ถึงก็เลยเสียแค่ค่าต่อคิว ให้อาจารย์ดูดวงให้ห้าร้อบาทนะคะแต่ว่าไม่มีเงินเปลี่ยนเบอร์มือถือซึ่งทางอาจารย์บอกว่าเนี่ยดวงกําลังขึ้นทางแอดมินนะแอดมินอ้างอาจจะไม่ใช่อาจารย์นะคะแอดมินก็น่าจะมีแอดมินนะเพราะว่าเพจเขาคนติดตามเยอะแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเขาเยอะก็แอดมินก็อ้างว่านี่อาจารย์บอกว่าดวงกาลังดีแล้วก็อาจจะต้องจะต้องได้เบอร์อันเนี้ยจะต้องเอาเบอร์เนี้ยไปซึ่งมันราคาค่อนข้างสูงแล้วพี่วันนี้เขาก็เลยไม่เอาเขามีหลักฐานในการพูดคุยนะคะที่ฉันไม่ใช่พูดส่งเดชเดี๋ยวจะหาว่าที่ฉันมาโกหก เรื่องนี้เดี๋ยวจะไม่เข้าเรื่องก็คือประโยคทิ้งท้ายในรายการของอาจารย์เอวันเนี้ยที่ดิฉันบอกว่าถ้าฟังผิวเผินมันจะเคิมเลยใช่เลยอาจารย์พูดถูกนู่นนี่อาจารย์ปิดได้สวยนะครับมีคนคอมเมนต์อาจารย์ปิดได้สวยสมศักดิ์ศรีมากอาสมไม่สมแล้วแต่ใครเชื่อแต่สาหรับดิฉันดิฉันจะควรชวนทุกคนคิดต่อกันแล้วกันอาจารย์พูดทานองว่าอย่างนี้นะคะเอามาจากช่องรายการผลกระแสเลยนะคะอาจารย์บอกว่าอย่างนี้อาจารย์บอกว่า ผมเชื่อว่ามนุษย์ Gold ทุกคนวิ่งหาความสุขเนาะและความสุขของใครบางคนก็คือสายมูอาจารย์จะพูดทำนองว่าความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกนันเหมือนคนชอบเล่นบอลเล่นบาสก็ไปเล่นบอลเล่นเล่นบาสคนชอบปาร์ตี้ก็ไปปาร์ตี้ถ้าใครดูในรายการวันนี้อาจารย์พูดทำนองนี้ความสุขของใครของมันและความสุขของใครบางคนก็คือสายมูลและอาจารย์ก็พูดอีกว่าผมเชื่อว่าไม่มีใครชอบเห็นคนมาด้อยค่าความสุขของเราผมรู้ว่าความเชื่อเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากและไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อผมอยากให้เราอยู่กันบน ความเข้าใจนะคะและให้เกียรติในความเชื่อของแต่ละคนโอ้โหถ,แบบนะถ้าฟังแบบเครือบเคลิมนะถ้าฟังแบบเพื่อไม่คิดอะไรเยอะากแควรอาจารย์พูดดีมากใช่ดิฉันจะเห็นด้วยว่าสิ่งที่อาจารย์พูดดีมากถ้าอาจารย์พูดในฐานะของคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีความเชื่อและความศรัทธาไม่ได้เป็นเจ้าลัทธิเข้าใจความหมายไมหรือไม่ได้เป็นเจ้าแม่แห่งพิธีกรรมที่ฉันขอใช้คานี้แล้วกันถ้าอาจารย์ไม่ได้พูดถ้าอาจารย์พูดในฐานะของคนธรรมดาทั่วไปไม่ได้พูดในฐานะของเจ้าแม่พิธีกรรมซึ่งปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าในฐานะของคนซึ่ง ตั้งตัวเป็นเจ้าพิธีกรรมทาพิธีกรรมให้คนนะ่ะไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ปรับฐานดวงเ,เปลี่ยนเบอร์มือถือให้เช่าวัตถุมงคลแล้วล่าสุดที่เขามีเรื่องฝากดวงฝากดวงล้างดวงอะไรกันเนี่ยอาจารย์มีรายได้มหาศาลจากการทําพิธีให้กับคนคืออาจารย์มีผลประโยชน์จากเรื่องนี้ค่ะอาจารย์ไม่ได้พูดในฐานะของคนที่ศรัทธาแต่อาจารย์พูดในฐานะของคนที่มีผลประโยชน์จากเรื่องนี้คนมีผลประโยชน์อย่างจากเรื่องนี้ค่ะ นะคะและที่อาจารย์บอกว่าที่อาจารย์บอกว่าความสุขของแต่ละคนไม่ไม่เหมือนกันใช่อาจารย์พูดถูกแต่อาจารย์จะเอาเรื่องการมูไปเปรียบเทียบกับเรื่องของกีฬาไม่ได้ค่ะกับการปาร์ตี้ก็ไม่ได้ค่ะเพราะคนออกกําลังกายเห็นผลเชิงประจักษ์ได้นะคะเล่นกีฬามีทักษะมีความสามารถที่มากขึ้นเป็นผลเชิงประจักษ์ที่เห็นได้คนซ้อมบอลทุกวันเก่งบอลค่ะคนซ้อมบอลเลท่ทุกวันวอลเล่ทุกวันเก่งวอลเล่ค่ะ สุขภาพดีขึ้นร่างกายแข็งแรงขึ้นอันนี้คือผลเชิงปัจจักนะคะนี่เรียกว่าความสุขได้คนไปปาร์ตี้ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ทานเข้าผับเข้าบาร์ก็ไม่ว่ากันแล้วแต่นะคะเออใครที่เขาจะสสยดื่ใสายดิ้งไม่ว่ากาันเขาซื้อเหล้าเขาได้ดื่มเหล้านะครับเขาซื้อเบียร์เขาได้ดื่มเบียร์ค่ะแต่เวลาที่คนมามูอ่ะอย่างเฉพาะมูกับอาจารย์เนี่ยเขาไม่ได้มาหาอาจารย์เพื่อเขาต้องการความสุขค่ะอาจารย์อาจารย์เอาา A, พูดไม่หมดนะคะ คนหลายคนท so ี่เข้าหาอาจารย์เอกเขาไม่ได้เข้าหาเพราะต้องการให้อาจารย์ให้ความสุขกับเขานะคะคนร้อยคนคนร้อยทั้งร้อยที่ไปมูต้องการผลคือความสําเร็จค่ะคนฝากดวงกับอาจารย์ต้องการความสาเร็จค่ะยิ่งอาจารย์ไปอัดคลิปแล้วบอกว่าเนี่ยลูกศิษย์อาจารย์คนหนึ่งเพิ่งถูกลอตเตอรี่หรือจะเถียงค่ะดิฉันเห็นในติ๊กต็อกก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยลูกศิษย์เพิ่งได้โชคได้ลาภไปเพราะอาจารย์เอาไปลงคลิปแบบนี้เอาเคสไม่รู้แหละมีจริงหรือไม่มีจริงก็ไม่รู้ใช่ไม่กาบหาอาจารย์นะคะอาจจะมีจริงก็ได้เอาเคสของคนที่ ได้ผลคือความสําเร็จจากการทําพิธีกรรมของอาจารย์มาอวดอ้างแบบเนี้มันก็คือการโฆษณาชวนเชื่อเพื่อให้คนเชื่อว่าถ้ามาทําพิธีกรรมกับอาจารย์คือได้แน่สําเร็จแน่ทุกคนก็ต้องสําเร็จเพราะทำกับอาจารย์ปรับดวงก็ต้องดีขึ้นเพราะถ้าปรับแล้วได้ความสุขเฉยเฉใครจะปรับใครจะต้องการปรับคาใครจะเสียเงินไปทําไมถ้าทําพิธีกรรมแล้วได้ความสุขคนสวดมนต์อยู่บ้านดีกว่าค่ะไม่เสียเงินคนนั่งสมาธิอยู่บ้านดีกว่าคา่ะไม่เสียเงินฉะนั้นการมูไม่ใช่เรื่องของความสุขค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของความสุขและโดยเฉพาะคนที่พูดเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์อันมหาศาลจากการทําพิธีกรรมไม่ได้ความสุขค่ะแต่ได้ผลประโยชน์ค่ะอาจาร,รย์ทําพิธีกรรมถ้าอาจาร,รย์ทําเองอาจาร,รย์จะบอกว่าเป็นความสุขอาจาร,รย์ได้ความสุขดิฉันไม่เถียงค่ะอาจาร,รย์บินไปอินเดียไปบูชาเทพใช้เงเนินอาจาร,รย์คนเดียวเลยไม่เกี่ยวกับเรื่องของการฝากดวงหรือไม่มีไรายได้จากความศรัทธาของคนมาเกี่ยวข้องอาจาร,รย์บอกว่านี่คือความสุขดิฉันไม่เถียงเลยค่ะอาจารย์จะเอา พลักหน้าทองมาปิดหน้าอาจารย์อย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ทําพิธีกรรมให้ใครและไม่ได้เรียกรับเงินอาจารย์จะบอกว่าเป็นความสุขที่ฉันไม่เถียงเลยครับแต่ถ้าเมื่อไหร่อาจารย์มีการทําพิธีกรรมซึ่งอาจารย์ก็ยอมรับในรายการว่ามันมีเรื่องของอาจารย์บอกว่าอะไรอ่ะไม่รู้ว่ามันมีการเปิดบริษัทนะมันก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายมันก็มีเรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์แสดงว่าอาจารย์กําลังค้ากําไรค่ะมันไม่ใช่ความสุขค่ะอาจารย์พูดไม่หมด อาจารย์พูดไม่หมดดิฉันถึงบอกไงถ้าฟังแบบมันเหมือนจะเคิมนะใช่แน่นอนว่าความเชื่อของคนแต่ละคนมันไม่ควรที่จะต้องถูกมาเลยอ่ะควรให้เกียรติกันแบบที่อาจารย์พูดนะอาจารย์เอก็พูดว่าต้องให้เกียรติกันถูกต้องค่ะความเชื่อของคนแต่ละคนควรได้รับความเข้าใจและการให้เกียรติกันและสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ควรจะพูดต่อไปอีกหรืออาจารย์ไม่พูดดิฉันพูดจะพูดแทนให้ก็คือและความเชื่อของคนทุกคนไม่ควรถูกนํามาใช้เพื่อการแสวงหาผลประโยชน์ คนทาพิธีกรรมกับอาจารย์ร้อยคนหวังความสําเร็จในชีวิตหวังความร่ํารวยการได้โชคได้ลาบซึ่งเขาได้หรือเปล่าไม่รู้ดิฉันไม่ทราบแต่คนที่ได้แน่ๆทุกครั้งจากการทําพิธีกรรมของคนคืออาจารย์9 9 9บาทอาจารย์ต้องได้แล้วไม่รู้ได้เท่าไหร่ไม่รู้คนอื่นต้องรอแต่อาจารย์ไม่ต้องรอเลยอาจารย์ได้ทันทีจากการทําพิธีกรรมค่ะ คนรวยคนสําเร็จก่อนเพื่อนเลยคืออาจารย์ค่ะฉะนั้นอาจารย์ไม่ได้พูดในฐานะของคนที่มีความเชื่ออย่างเดียวแต่อาจารย์กําลังพูดในฐานะของคนที่ได้รับประโยชน์โดยตรงจากเรื่องนี้ค่ะ